เอาพี่น้อง คาปูชิโน่ปั่นครับ อันนี้โฆษณาร้านให้เพิ่นจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ร้านแม่น้องไอถินครับ อยู่เยื้องๆเซเว่นทุ่งทรายเลยครับพี่น้อง อยู่ใกล้ร้านเจซ่านะครับ โอ้ย บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องเอ้ย คาปูชิโน่ครับพี่น้อง แซ่บดีขนาดพี่น้องเอ้ย คาปูชิโน่น่ากินเนื้อว่าคนกินคาปูชิโน่น่ากินพี่น้อง ขำๆนะพี่น้อง ขำๆนะครับ ของมักเลยพี่น้องเอ้ย คาปูชิโน่ครับ เวลาไปแวะปั๊ม เวลาขับรถทางไกลพี่น้องเด้อครับ ของมักผมเลยนี่ วันนี้ก็อยู่ร้านที่นอนคือเก่าเลยพี่น้อง เอาที่นอนคือเก่าอยู่นี่แหละครับ พี่น้องเด้อ มาเด้อครับ มาเด้อ คาปูชิโน่ปั่นครับพี่น้อง